สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ เฉียวดูมีสีหน้าที่มืดมน ตลอดหลายวันที่ผ่านมาเธอพยายามหาข่าวเกี่ยวกับที่อยู่ของซีโนเจนิก แต่น่าแปลกที่มันเหมือนกับว่าพวกมันทั้งหมดหายไปจากจักรวาลแห่งนี้ทำให้เธอไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย แต่เฉียวรู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น มันเป็นเพราะว่าเธอไม่ยอมส่งตัวฮันเซนกลับคืนไป ฮาร์ดแมนจึงได้ใช้อิทธิพลห้ามคนอื่นไม่ให้มอบข่าวเกี่ยวกับซีโนเจนิกให้เธอ ทีมเล็กๆของเฉียวไม่สามารถเทียบกับแบ็คโกลกรุ๊ปได้ ดังนั้นไม่มีใครที่จะเลือกช่วยเหลือพวกเขาแทนที่จะเป็นองค์กรยักษ์ใหญ่อย่างแบ็คโกลกรุ๊ป ฮาร์ดแมนมีแผนที่จะต้อนเฉียวให้จนมุมเพื่อให้เธอยอมปล่อยตัวฮันเซนคืนกลับมา ซึ่งเฉียวนั้นไม่ได้มีพลังอำนาจที่จะตอบโต้อะไรแบ็คโกลกรุ๊ปได้ ฮาร์ดแมนเหมือนจะมีเงินมากพอที่จะปิดทุกช่องทางของเธอ แต่เฉียวไม่คิดจะไปขอร้องฮาร์ดแมนเพราะเธอทำอย่างนั้น เขาก็จะเยาะเย้ยเธอ เฉียวจำเป็นต้องเอาชนะอุปสรรคนี้ด้วยตนเอง บนดาวเคสมีซีโนเจนิกน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ ฮันเซนถามเฉียวขณะที่เขากำลังทำอาหาร เฉียวคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบกลับมา ซีโนเจนิกนั้นมีอยู่ที่มาอยู่สองอย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือ สิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการและกลายพันธุ์เป็นซีโนเจนิก หรือไม่ก็คนที่กลายพันธุ์เป็นซีโนเจนิกทำให้เกิดลูกหลานออกมา ส่วนอีกที่มาหนึ่งนั้นก็คือสถานที่ที่เรียกว่า Xenogenic Space มันแตกต่างกันยังไง แฮนเซนถาม เฉียวอธิบาย ซีโนเจนิกทั้งสองตัวที่เจ้าต่อสู้ด้วยก่อนหน้านี้ เป็นผลลัพธ์จากการกลายพันธุ์ พวกมันเป็นแค่ระดับบารอนเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นพวกมันก็แข็งแกร่งขึ้นได้ในอนาคต การรับมือกับพวกมันถือว่าง่ายที่สุดแล้ว โดยปกติแล้วพวกเราจะต่อกรกับซีโนเจนิกระดับบารอนเท่านั้น แต่ถ้ามันยังเป็นซีโนเจนิกที่มาจาก Xenogenic Space พวกมันก็จะน่ากลัวมากกว่านี้ มี Xenogenic Space อยู่แถวๆนี้หรือเปล่า แฮนเซนรู้ว่ามันยากที่จะหาซีโนเจนิกได้ พวกมันนั้นหายากยิ่งกว่าขุนนางซะอีก มันยากที่จะบอกได้ว่าในวันหนึ่งมีพวกมันเกิดขึ้นมาถึงหนึ่งตัวหรือเปล่า มันมีอยู่ที่หนึ่งแต่มันอันตรายมากๆ มันเป็นเพียงแค่ Xenogenic Space เล็กๆ ซีโนเจนิกข้างในนั้นส่วนใหญ่เป็นแค่ระดับบารอน แต่ทว่าบางส่วนก็เป็นระดับไวท์คาว พวกมันอันตรายเกินกว่าที่พวกเราจะไปเสี่ยง ข้าจะลองพยายามหาข้อมูลดูอีกที หวังว่าจะมีซีโนเจนิกระดับบารอนให้พวกเราไปล่าสักตัว เฉียวพูด ถ้ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรมาก ข้าก็อยากจะลองดูสักหน่อย แฮนเซนพูด มันอันตรายเกินไป เฉียวส่ายหัว ฮาร์ดแมนปิดช่องทางข่าวสารของเจ้าไว้หมดแล้วไม่ใช่เหรอ แฮนเซนพูด ด้วยวิธีการทำงานของเฉียวมันควรที่จะไม่ใช้เวลานานขนาดนี้ในการหาซีโนเจนิกสักตัว แฮนเซนนั้นไม่ได้โง่ เขาเดาเอาไว้แล้วว่าเรื่องแบบนี้อาจจะเกิดขึ้น ข้าจะลองหาทางอื่นดู ข้าเป็นผู้จัดการทีม ดังนั้นมันเป็นหน้าที่ของข้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหานี้ด้วยตนเอง เจ้าแค่เตรียมตัวไว้ให้พร้อมอยู่เสมอก็พอ เจ้าจะได้รับงานในไม่ช้านี้ เฉียวยืนการ แฮนเซนพยักหน้าและไม่ได้ตอบอะไร เฉียวไม่ต้องการให้เขาไปเสี่ยง ซึ่งแฮนเซนก็เข้าใจในเรื่องนั้น นอกจากนั้นเขายังไม่เคยเห็นพลังของซีโนเจนิกระดับไวคาวมาก่อน ดังนั้นมันอาจจะเป็นอะไรที่อันตรายเกินไปถ้าจะไปล่าพวกมัน เราน่าจะพอทำอะไรได้บ้าง หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแฮนเซนก็เข้าอินเทอร์เน็ตจากในห้องของเขา แฮนเซนต้องการหาเงินเพิ่มเติม เฉียวนั้นไม่ได้ต้องการชิ้นส่วนของซีโนเจนิก ดังนั้นแฮนเซนสามารถขอซื้อพวกมันจากเธอได้ เพราะยังไงเธอก็จะนำพวกมันไปขายอยู่แล้ว แต่ปัญหาก็คือการทำอย่างนั้นจำเป็นจะต้องใช้เงิน ด้วยเหตุนั้นแฮนเซนจึงมองหาวิธีที่จะหาเงินให้ได้มาก แฮนเซนไม่มีเงินติดตัว และเขาก็ได้ใช้ค่าจ้างเพื่อซื้อกล้ามเนื้อของวานรฉกรรจ์ไปแล้ว ซึ่งถ้าเขาต้องการจะซื้อชิ้นส่วนของซีโนเจนิกเพิ่มอีกเขาก็ต้องจำเป็นที่จะต้องมีเงิน กล้ามเนื้อของวานรฉกรรจ์มอบยีนบารอนให้กับเขาแค่หนึ่ง point เท่านั้น ดังนั้นอาจจะหมายความว่าเขาจำเป็นต้องฆ่าซีโนเจนิกถึงหนึ่งร้อยตัวเพื่อเก็บยีนระดับบารอนได้ครบหนึ่งร้อย point มันมีงานมากมายในอินเทอร์เน็ต แต่มันไม่มีอันไหนที่จะทำเงินจำนวนมากได้ นอกจากนั้นฮันเซนก็ไม่ถนัดเรื่องการบริหารเงิน เขาไม่สามารถหาเงินจากการลงทุนได้ ฮันเซนค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์อยู่สักพัก แต่เขาก็ไม่สามารถหางานที่ทำเงินได้เยอะๆ ทันใดนั้นจู่ๆโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นมา ฮันเซนสังเกตเห็นว่าเบอร์ที่โทรมานั้นเป็นเบอร์ที่เขาไม่รู้จัก ฮันเซนจะอยู่ที่ไหน ข้ากำลังจะไปหาเจ้าเพื่อฝึกวิชาดาบร่วมกัน นั่นคือลุงเสือที่โทรมา เขาตะโกนใส่โทรศัพท์เสียงดังจนเกือบจะทำให้ฮันเซนหูหนวก เจ้าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวข้าจะออกไปหา ฮันเซนอาศัยอยู่ในบ้านของเฉียว ซึ่งก็เป็นฐานทัพของทีมวิชาร์ด ดังนั้นฮันเซนไม่อยากจะเชิญคนนอกเข้ามาโดยที่เฉียวไม่อนุญาต ตอนที่ข้าอยู่บ้านเจ้ามาได้เลย เดี๋ยวข้าจะรอ ลุงเสือส่งที่อยู่ของเขาให้กับฮันเซนก่อนที่จะตัดสายไป ฮันเซนไม่มีอะไรทำในตอนนี้ดังนั้นเขาจึงเตรียมข้าวของเล็กน้อยและไปยังที่บ้านของลุงเสือที่มอบที่อยู่ให้ บ้านลุงเสือนั้นใหญ่กว่าบ้านของเฉียวมาก ความหรูหราของมันเทียบได้กับโรงแรมห้าดาว มันงดงามจนเกือบจะไม่ดูเหมือนว่าเป็นบ้านหลังหนึ่ง ฮันเซนในที่สุดเจ้าก็มาสักที มาเร็วเข้า พวกเราไปที่ห้องฝึกกันเถอะ ลุงเสือกำลังสวมกางเกงทรงโปร่งและใส่รองเท้าแตะ เขาต้อนรับฮันเซนอย่างเป็นกันเอง ฮันเซนตามเขาเข้าไปในห้องฝึกภายในนั้น เขาเห็นเครื่องมือต่างๆมากมาย มันมีต้นจีโน่ที่ใช้ทดสอบอยู่ที่นี่ด้วย เจ้าอยากจะลองทดสอบดูไหม ลุงเสือพูดขึ้นมาเมื่อเห็นว่าฮันเซนกำลังมองไปที่ต้นไม้จีโน่ เขาก็อยากจะเห็นเช่นกันว่าความแข็งแกร่งของฮันเซนอยู่ที่ระดับไหน แน่นอน แฮนเซนเองก็อยากรู้ถึงระดับความแข็งของตัวเองในตอนนี้เช่นกัน แฮนเซนเดินไปตรงหน้าต้นไม้จีโน่ หลังจากนั้นเขาก็หยดเลือดของตัวเองลงไป เมื่อเลือดถูกดูดซับเข้าไปต้นไม้จีโน่ก็เริ่มเติบโตและมีดอกไม้งอกออกมา ชาวเคที่เพิ่งสร้างชุดเกราะจีโน่ของตนเองได้นั้น โดยปกติแล้วจะทำให้ดอกไม้บานได้ ยี่สิบ ดอก นั่นรวมถึงความแข็งแกร่งของชุดเกราะจีโน่แล้ว ลุงเสือบอกกับแฮนเซนว่าเขาสามารถทำให้ดอกไม้บานได้ หนึ่งร้อย ดอก ซึ่งนั่นคือมาตรฐานของขุนนางระดับบารอน มันมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดระหว่างสามัญชนและขุนนาง คนที่มีแค่ชุดเกราะจีโน่นั้นไม่มีหวังที่จะต่อกรกับขุนนางได้ ลุงเสือมองไปที่ดอกไม้ที่กำลังเติบโตขึ้นมา เขาประหลาดใจมากเมื่อเห็นจำนวนดอกไม้ที่บานขึ้นมา ดอกไม้สี่สิบสามดอก นั่นน่ากลัวจริงๆ เจ้าเป็นคนแรกที่ข้าเคยเห็นว่าทำให้ดอกไม้บานออกได้มากขนาดนี้ ทั้งๆที่เพิ่งจะสร้างชุดเกราะจีโน่ขึ้นมา ลุงเสือมองแฮนเซนด้วยความช็อก แฮนเซนไม่สามารถสร้างอาวุธจีโน่ขึ้นมาได้ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้คาดคิดว่าแฮนเซนจะแข็งแกร่งกว่าชาวเคสธรรมดาถึงเท่าตัว แฮนเซนไม่รู้ว่าการได้รับยีนบารอนนั้นทำให้ได้ดอกไม้เพิ่มขึ้นมากี่ดอก แต่เขาจะรู้ถึงเรื่องนั้นได้ในครั้งต่อไปที่เขาทดสอบความแข็งแกร่ง ในสหพันธ์ดวงดาวณโรงเรียนอนุบาลบนดาวรูกา มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังเขียนอะไรบางอย่างอยู่ และมีเด็กผู้หญิงอีกคนที่มีทรงผมคล้ายคลึงกับเขาของแพะ ย้ายเก้าอี้ของเธอเข้ามานั่งข้างๆเด็กชายคนนั้น เธอนอนลงที่โต๊ะแล้วเงยหน้าขึ้นมองเขา เด็กชายคนนั้นยังคงเขียนต่อไปไม่มีหยุด เซียวฮวา เด็กคนนั้นพูด มีอะไร เซียวฮวาหยุดเขียนแล้วเงยหน้าขึ้นมองเด็กผู้หญิงคนนั้น เด็กผู้หญิงคนนั้นยิ้มออกมาแล้วก็พูด เสี่ยวฮวา นายดูดีมากเลย ถ้านายโตขึ้น นายจะมาเป็นแฟนหนุ่มของฉันได้ไหม แฟนหนุ่มคืออะไร เสี่ยวฮวาถาม เด็กผู้หญิงคนนั้นเบิกตากว้าง แฟนหนุ่มก็คือผู้ชายที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันจะให้แฟนหนุ่มของฉันได้กินแต่อาหารดีๆก่อนใครเสมอ ฉันจะให้เขาได้เล่นของเล่นก่อนใคร ถ้าเขาตกที่นั่งลำบาก ฉันก็จะช่วยเหลือเขา ปกป้องเขา ฟังดูเป็นยังไงบ้าง นายอยากจะมาเป็นแฟนหนุ่มของฉันไหม เด็กผู้หญิงถามขณะที่คว้ามือของเสี่ยวฮวามา เสี่ยวฮวาคิดอยู่ชั่วขณะก่อนที่จะส่ายหัว แม่บอกกับฉันว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้ชายที่จะปกป้องผู้หญิง ไม่อย่างนั้นเขาก็จะไม่ใช่ลูกผู้ชาย ฉันไม่ต้องการจะเป็นแฟนหนุ่มของเธอ ฉันต้องการที่จะเป็นลูกผู้ชาย เด็กผู้หญิงกอกตาของเธอ เธอยังคงจับมือของเขาเอาไว้ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เป็นสามีของฉัน สามีนั้นปกป้องผู้หญิงของพวกเขา พวกเขาเป็นลูกผู้ชายที่สุดในหมู่ผู้ชาย จริงๆอย่างนั้นเหรอ เซียวว่าถามด้วยความประหลาดใจ แน่นอน เด็กผู้หญิงกระพริบตาก่อนที่จะถามต่อ เสี่ยวฮวา นายยินดีที่จะมาเป็นสามีของฉันเพื่อปกป้องฉันไหม ถ้าอย่างนั้นก็ได้เลย เสี่ยวฮวาพยักหน้า เยี่ยม เธอจะเป็นสามีของฉันในอนาคต เด็กผู้หญิงกอดเสี่ยวฮวาด้วยความดีใจ เซียววาฉันด้วยคน เด็กผู้หญิงอีกหลายคนเข้ามาล้อมเขาเอาไว้ เหนือโรงเรียนอนุบาล มิติเริ่มที่จะบิดเบี้ยวไปมา หัวหน้าขององค์กรก๊อตปรากฏตัวออกมาจากมิติที่บิดเบี้ยวนั้นตามลำพัง ผู้บัญชาการท่านไม่ควรมาอยู่ที่นี่ ในจังหวะที่ศาสดาปรากฏตัว สเตอัพเรดก็ปรากฏตัวออกมาเช่นกัน ไหน เจ้าอยากจะต่อต้านข้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ ศาสดาพูดอย่างเย็นชา ข้าจะไม่ต่อต้านท่านตราบใดที่ท่านไม่แตะต้องเด็กคนนี้ สเตอัพเลดพูด ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่พวกเราต้องคุยกันอีกแล้ว ปีกเพลิงงอกออกมาจากด้านหลังของศาสดา พวกมันครอบคลุมท้องฟ้าเอาไว้ เมื่อปีกกางออก ท้องฟ้าที่สว่างไสวก็เปลี่ยนเป็นสีแดง สีหน้าของสเตอัพเลดเปลี่ยนไป เขานำดาบราชาบาจิมออกมา ศาสดากระพือปีกและพุ่งเข้าไปหาสเตอัพเลด แต่สเตอัพเลดยังคงสงบนิ่ง เขาเพียงแค่กวัดแกว่งดาบของเขา ตูม ขณะที่ทั้งสองปะทะกัน เปลวเพลิงก็ร่วงลงไปยังสิ่งก่อสร้างด้านล่าง พื้นคอนกรีตที่เริ่มสั่นไหวและถล่มลง โรงเรียนอนุบาลตกอยู่ในความโกลาหล อาคารและโรงเรียนสั่นไหวอย่างรุนแรง เด็กๆและคุณครูก็เริ่มส่งเสียงกรีดร้องออกมา เสี่ยวฮวา วิ่ง เด็กผู้หญิงดึงเสี่ยวฮวาออกไป แต่หลังจากที่ก้าวไปได้ไม่กี่ก้าว ชั้นเจ็ดของอาคารที่อยู่ใกล้ๆก็ถล่มลงมาในสนามเด็กเล่น เด็กเริ่มส่งเสียงร้องดังขึ้นกว่าเดิมในขณะที่คุณครูก็เริ่มจะดูสิ้นหวัง เสี่ยวฮวา วิ่ง เด็กผู้หญิงผลักเขาออกไป แต่เด็กผู้หญิงคนนั้นผลักแรงเกินไปทำให้เขาล้มลงบนพื้นหญ้า เมื่อเห็นสิ่งก่อสร้างถล่มลงมาเด็กๆต่างก็ร้องออกมา ขณะที่คุณครูพยายามจะใช้ตัวเองเป็นโล่ป้องกันเด็กๆ เสี่ยวฮวานั้นอยู่ในโรงเรียนธรรมดา ดังนั้นคุณครูและเด็กที่นี่จึงมาจากครอบครัวธรรมดา มันไม่มีอะไรที่พวกเขาจะสามารถทำได้ แม้แต่ยอดฝีมือก็ยากที่จะช่วยพวกเขาจากหายนะในครั้งนี้ ตูม ทันใดนั้นแสงศักดิ์สิทธิ์สีขาวก็ปะทุขึ้นมาราวกับภูเขาไฟ สิ่งก่อสร้างที่ร่วงลงมานั้นถูกทำลายไปโดยแสงศักดิ์สิทธิ์ เด็กและคุณครูจ้องมองแสงศักดิ์สิทธิ์ด้วยความช็อก พวกเด็กๆลืมไปเลยว่าตนเองกำลังร้องไห้อยู่ เด็กชายคนหนึ่งกำลังลอยตัวอยู่ในอากาศด้วยผมยาวสีขาว ดวงตาของเขาเปล่งประกายราวกับดวงอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์ เสี่ยวฮวา เด็กผู้หญิงที่เห็นแผ่นหลังของเขาพูดออกมาอย่างไม่แน่ใจ ในฐานะสามี ฉันจะปกป้องเธอทุกคนเอง เซียววาพูดอย่างจริงจังขณะที่แสงศักดิ์สิทธิ์ส่องสว่างออกมายิ่งกว่าเดิม มันปกคลุมทั้งโรงเรียนอนุบาลแห่งนี้ทำให้ไม่มีอะไรสามารถเจาะทะลุการป้องกันเข้าไปได้ สเตอัพเลและศาสดายังคงต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่หลังจากที่ศาสดาได้เห็นเด็กคนนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป เขาไม่อยากจะเชื่อว่าทายาทของมนุษย์คนหนึ่งจะแข็งแกร่งถึงขนาดนั้น แม้แต่เด็กๆของคริสตัลเลเซอร์ก็ไม่แข็งแกร่งเท่าขนาดนี้เลย ข้าต้องการเอาตัวเขาไปให้ได้ ศาสดามองไปที่เด็กคนนั้นด้วยความตื่นเต้น ทันใดนั้นดาบแสงก็พุ่งมาด้วยความเร็วสูง ศาสดาใช้หมัดของเขาชกใส่มัน แต่เขาก็ต้องกระเด็นถอยหลังออกไปกว่า ห้าสิบ เมตร ศาสดา ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายจะกล้ามาที่นี่ ผู้หญิงที่ถือดาบทองแดงเล่มหนึ่งปรากฏตัวออกมา เธอดูเหมือนกับนางฟ้าจากเทพนิยาย กูชิงเฉิง เจ้าเพิ่งจะวิวัฒนาการเป็นเทพ เจ้าจะมาพูดจาแบบนั้นกับข้าไม่ได้ ศาสดาพูด มันไม่ใช่แค่ฉันที่อยู่ที่นี่ กูชิงเฉิงยิ้ม ตัวตนที่น่าสะพรึงกลัวเริ่มปรากฏตัวออกมา เป่าเอ๋อปรากฏตัวออกมาก่อนใครและบินตรงเข้าไปหาเสี่ยววาทันที นางฟ้าโกลเด้นโกลเลอร์หานอีเฟยก็มาถึงแล้วเช่นกัน นอกจากนั้นยังมีชายที่ห่อหุ้มด้วยแสงสีเงินอยู่ที่นี่ด้วย เขาก็คือเซี่ยซึง เขาสามารถวิวัฒนาการใหม่อย่างสหพันธ์ได้สำเร็จแล้ว พวกเขาทั้งหมดเริ่มล้อมศาสดาไว้ จี้เหยียนหลันรีบเข้าไปหาเสี่ยววาขณะที่สวมใส่ชุดเกราะของรองเท้าคริสตัลอยู่ ผู้บัญชาการยอมแพ้ซะเถอะ ถึงแม้หันเซินจะไม่อยู่ที่นี่ แต่ท่านก็น่าจะรู้ว่าไม่มีทางต่อกรกับพวกเราได้ สเตอัมเลดพูด ข้าอาจจะสู้กับพวกเจ้าไม่ได้ แต่มีบางสิ่งที่พวกเจ้าปกป้องกันไม่ได้ ศาสดายิ้มแปลกๆออกมา หลังจากนั้นเขาก็ชี้นิ้วขึ้นไปบนท้องฟ้า จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ